จังหวะเขาต้องสำคัญเหนื่อยฮะเหนื่อย
โอ้ถ้าอย่างนั้นเราก็พูดกันอย่างนี้ดีกว่านะฮะจะได้มันเนี่ย
ใช่ไหม มัน
กลายเป็นดุไปกันไม่ได้
ไม่ดุไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไหมต้องพูดให้ได้ยิน
กับสามช่ากันบ้างดีกว่ากับความ
ใช่ไหม
ค่ะ
สนุกสนานเนี่ยนะครับผมว่าเวลาอยู่ข้างหน้าก็สนุกอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แล้วข้างหลังเป็นยังไงครับหลังฉากเป็นยังไงบ้างสนุกสนานสนิทสนมกันมากน้อยขนาดไหน
หลังฉากเนี่ย
ค่อนข้างสนุกนะแต่ว่าจะมีกลิ่นไม่ค่อยดีค่ะ
คืออะไร
ก็บอกใครไปแกล้งสามช่า
ใช่อ่ะตำใช่ไหมเขาชอบตำส้มตำ
คืออะไรเขาตำส้มตำไม่ได้ตำส้มตำส้มตำมากลิ่นปลาร้าทนได้พี่
ครับ
แต่ปลาร้าที่เข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วมันก็กลั่นกรองออกมาเนี่ย
กินอะไร เขาเล่นกันอย่างนี้แหละ
พี่หม่ำชอบตดเขาชอบหายลม
สดเหรอ
โอ้
สเปะสปะ
ดีนะ
คุณหม่ำเนี่ยเหรอ
ชอบ
แกถึงขั้นชอบเลยฮะ
แค่เป็นโรค
ดีนะพี่ไม่เป็นดอกไม่งั้นสุขภาพพี่คงแย่
ก็ว่าเป็นคนโรค พี่หม่ำก็ถือว่าเป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่ง
แล้วตอนไหนฮะตอนอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
แล้วเขาแบบนี้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้องแอร์หรือไม่แอร์จะ open หรือจะไม่ open เขานอนอย่างนี้ปุ๊บเขาเพื่อนๆพี่เท่งนงส้มแล้วก็ทีมงานห้าคนนั่งคุยกันนะเขาก็ลุก <coughs> เอ๊ะตรงนี้พี่ว่ามันไม่ใช่นะนง พูด แล้วก็แบบนี้
เขาเป็นอย่างนั้น
ฮะ
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยข้างในเนี่ยกำลัง
เออ
โอ้โห
แสดงอยู่เขาก็ท
ทำ
โอ้จริงเหรอ
ำเนี่ยเหมือนอย่างป๋อเป็นหมันเนี่ยกำลังคุยป๋อก็นึกอยากจะพูดเขาก็พูดขึ้นมา
เขาก็ปล่อย เขาบอกทำไมอ่ะ
แล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบดมของเขา การแพ้ต้องรับผิดชอบดม
ต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบร่วมกันไงฮะ
เขาบางทีพี่อยู่ไกลมากก็ต้องอั้นจมูกว่าพวกพี่กลัวเชื้อโรค กลัวสุขภาพแย่
ได้กลิ่นถึงนั่นเลยเหรอคะเพราะเห็นเวลาแบบว่า
เพราะ ยังไม่ได้กินก็อุดก่อนไง
อ๋ออุดก่อนอุดไว้
อ๋อ
ไม่กล้าดม
ก่อน แล้วทราบได้ยังไงล่ะอ๋อได้ยินเสียงอ๋อพูดเลย
เขาก็จะพูดเลยได้ยินเสียงเขาก็จะพูดเลย
เปิดออกมาเลยฮะ
พูดเลยทั้งเลอทั้งโอ้ยทุกอย่าง
แล้วคนอื่นๆเป็นไงบ้างคะ
คุณเท่งคุณโหน่งนะฮะ
คุณเท่งคุณโหน่งเป็นไงคะ
เท่งนี่ก็จะนิ่งนะพี่ว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยนิ่งไหม
พี่เท่งเป็นคน ใครเห็นที่หน้าจอกับตัวจริงคนละเรื่องเลยถ้า
นิ่งนะ โอ้เขาจะ
จริง
อยู่ที่บ้าน
ค่อนข้าง
จริงเลย
จะนิ่งมากเขาจะอยู่ห้องพระจะสวดชินบัญชร
นิ่ง เหรอ จริงว่า
เขาสวดอิติปิโสสี่รอบ
เหรอ เหรอ
ค่ะก่อนนอนแล้วก็พอตกตอนเช้ามาเขาก็จะมานั่งคุยกับปักครับ เขานั่งสมาธิจริงๆค่ะเขาจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ดูแลลูกสาว
เขารักลูกสาว
เอาแล้วมุกตลกอะไรมาจากไหนนักหนา
เงียบๆเอ๊ะ พอถึงพอเห็นหน้าโหน่งปุ๊บมันเหมือนอ้าวรอคอยมานาน หลุดจากบ้านแล้ว โอ้แล้วอย่างเงี้ย
เอ๊ะนี่มันเก็บตกนี่หว่า
อ๋ออยู่บ้านก็ซึมๆอย่างเงี้ยเหรอพอเจอพี่โหน่งเนี่ย
เรียบร้อยเจอโหน่งแค่นั้นแหละเขาก็สตาร์ท
อ๋อ
ทุกคนไหม
ติดเลย
จริงเหรอ
พี่แทนถึงทุกคนไหมอยู่บ้าน
ไม่ทราบค่ะ
ไม่นะผมแต่ผมว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นนักแสดงตลก
ตลก
จะเป็นลักษณะนี้นะ
นิ่งนะ
หลายๆคนที่บอกว่าโอ้โหสนุกสนุกเด็ดจริงๆแล้ว
ทุกคนจะนิ่งหมดโหน่งก็ค่อนข้างนิ่งพี่เท่งก็นิ่งมากแต่พี่หม่ำเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ไม่สุข
นิ่งหมดเลย ทำไมครับคุณหม่ำยังไง
พี่หม่ำหน้าจอยังไงหลังจอก็เป็นอย่างนั้น เขาก็จะสนุกเฮฮาเขาก็คิดตากไปเรื่อย
แล้วพวกมุกนี่มีเตรียมกันบ้างไหมฮะตอนที่เราจะเล่นกันสมมติตอนเล่นที่
ใช่ เขาเตรียมมาเนี่ยต้องถามนี่
โอ้ยอย่าเตรียมเลย
เล่นหน้าฉากเนี่ยมี
ละคร
เขาเตรียมค่ะเขาเตรียมอย่างนี้นะอย่างนี้พอออกไปปุ๊บ
เตรียมกันไหม
เขาลืมไปเลยตรงนั้นนะ
เขาก็เพิ่มเขา
อ่า
เขาก็ของเขาใหม่แล้วพี่
เอง เติมเขาเอง
อ่า
เคยเล่นแบบอ้าวพี่ได้ที่คุยกับหนูว่าอะไรเอาตรงนี้ กับใจเราหน้าแตกว่าพอเราปูไปเขาไม่ได้เลยอะไรเฮ้ยอย่างเงี้ย
เป็นมุกสดนะอย่างเงี้ย
สดหมด
นี่เราแอบเมาส์สามช่าแล้วคุณสุวรรณันท์
ใช่แล้วค่ะแล้วสามช่าเขาก็มีอะไรจะพูดถึงนะตักด้วยนะคะ
เหรอไหนอะ
ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทีมงานจันทร์พันดาวนะครับ คุณกบ
คุณป๋อคุณกบหรือคุณกบเลยเลยกบ
ไม่เห็นร้องกบเลย
กบสุวินาน
มีพี่ตั๊กนะครับเป็นพี่สาวที่โอ้น่ารักมากนะครับน่ารักจริงๆเป็นทั้งได้พี่สาว
ครับ เป็น พี่สาวน่ารักแล้วก็ เป็นทั้งธนาคารเคลื่อนที่ด้วย
เดือดร้อนอะไรก็บอกพี่ตั๊กได้ เป็นคนตลกเหมือนกันนะ
ครับผมอารมณ์แกรู้สึกว่านี่แหละคือยาวิเศษการหัวเราะการได้มาเจอพวกเราและการที่ส่วนตัวของพี่ตั๊กเป็นคนที่ว่า ยิ้มสดใสร่าเริง
เขาถึงเป็นสาว 2,000 ปีครับ
เห็นพี่ตั๊กก็บรรยากาศขนาดขุ่นมัวนะพอเห็นพี่ตั๊กปั๊บเนี่ย
โอ้โห
ขุ่นควักเลย
เป็นเท่ง
ใสใสปิ้ง ใสปิ้งเป็นพี่สาว
แต่มีสัก 20,000 เลย
ถ้าเป็นไปได้นะครับสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นไปได้ชาติหน้าฉันใดขอเกิดเป็นลูกพี่ตั๊กนะครับผม
โอ้โหคิดเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหอ้าวเป็นลูกแฝดเลยครับผม
พี่ตั๊กก็เป็นคนน่ารัก เป็นคนสวยสวยตลอดกาลเลยมีอยู่อันนึงก็จะถามบ่อยมากเลยเรื่องไอ้คุณเท่งกับคุณโหน่งเนี่ย เรื่องเวลาเป็น ในชิงร้อยนะเป็นข้อหนึ่ง เขาจะมีพวกไอ้ ผู้รู้ เป็นพวกด็อกเตอร์พวกอะไรออกมาอย่างเงี้ยเขาก็จะถามอันนี้ชื่ออาจารย์อะไรคะเราก็จะบอกว่า อันนี้คืออาจารย์สุวิทย์สกิดตลิ่ง เขาก็จะถามว่าสกิดทำไมสกิดที่อื่นไม่ได้ทำไมสกิดตลิ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณโหน่งแล้วคนนี้เป็นใครคะเขาจะถามอันนี้เป็นรองศาสตราจารย์อาจารย์ละอองชาติสะอาดเอี่ยมนะครับเขาก็จะหัวเราะของเขาไปตามภาษาเขาแล้วเวลาเขาถูกใจนี่นะเขาจะขำเนี่ย เขา หลุดขำแล้วหลุดเลยปิดปากแล้ว หลุดเลยผมชอบพี่ตั๊กเวลาเขาใส่กระโปรง ตั๊กจะสวยใส่กระโปรงจะสวยเลย ใส่กางเกงผมไม่ค่อยชอบดูพี่ตั๊กแต่ถ้าพี่ตั๊กใส่กระโปรงพี่ตั๊กจะดูดีมากสวยมาก สวยจน ต้องรีบกลับ บ้าน เพื่อที่จะ
เป็นไง
แหมก็เมาส์กันไปเมาส์กันไป
เมาส์กระจาย แสดงว่าสนิทสนมกันแหละ
ใช่แล้ว
ก็สนิทค่ะสนิทสนิท
คือคนทำงานมาเรียกว่า10-20 ปีแน่นอนที่สุดว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานแล้วมันก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวมากมายคุณส้มครับได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณตั๊กในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้เรียนรู้อะไรจากผู้หญิงคนนี้บ้างครับ
ใช่ ใช่
โหพี่ตั๊กให้เยอะมากพี่ตั๊กให้ถึง ชีวิตครอบครัวด้วยนะคะ จะคุยพี่ตั๊กทุกเรื่องอ่ะพี่ตั๊กก็จะมีความสุขกับการดูแลลูกดูแลสามีแล้วก็
ต้องคุยเรื่องครอบครัว
คุณเป็นนักแสดงที่สำคัญเลยคุณต้องซื่อสัตย์กับรูปร่างตัวเอง
คือยังไงคะ
ซื่อสัตย์กับรูปร่าง
เขาเรียกกตัญญูสังขาร
กตัญญูกับสังขารเป็นไงฮะ
อ๋อเป็นยังไงเป็นยังไง
กตัญญูกับสังขารคืออะไรคะตั๊ก
ก็เรากำลังทำงานให้อยู่หน้าจอ
นี่
ค่ะ
คือเราต้องดูดีเพราะเราปล่อยอิเละไข่ขาวเราก็อย่าทำงานเหมือนกับว่าภาพมันต้องดูดีอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่เราประดิษฐ์ให้มันดีแต่มันเป็นการฝึก
อืม ครับ
ตัวเองแล้วต่อไปนี่มันก็จะเข้าไปอยู่ในนิสัยของเรานะการที่ดูแล
เพราะคนเจอเราในทีวีจะดูสวยดูดีตลอดเพราะเจอตัวจริงมันนุ่งเกงขาสั้นใส่เสื้อ
ค่ะ
ไม่ได้แบบแกก็พูดอย่างนั้นนะ
ยืดเดิมแต่ก็ไม่ใช่นะคะพี่ตาก็จะบอกว่าไม่ว่าจะ
อืม
อะไรก็ช่างออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยปากแดงไว้ก่อนนะ
แต่เรา
ปากแดงหน้าเด้งเป็นต่อ
ถ้าหน้าเปลี่ยนก็ใส่แว่นไว้
หน้าเสียใส่แว่นไว้แว่นใหญ่แต่ติดได้
อ๋อ
แล้วก็เรื่องเวลา
อืม
สำคัญมากเลยนักแสดงเนี่ยต้องตรงต่อเวลา
อืม
นั่นคือสิ่งที่ได้จากน้าตั๊ก
แล้วก็ผมหน้าม้าเนี่ยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณส้มเช้ง 3ช่าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเรามีบทสรุปของการทำงานที่มีทั้งความรักและความอบอุ่นของครอบครัวเป็นเป้าหมายรออยู่พร้อมทั้งการเปิดใจเป็นครั้งแรกของคุณตั๊กมยุรานะครับเกี่ยวกับโรคร้ายที่คุกคามเธออยู่ในขณะนี้สักครู่เดียวครับในจันทร์พันดาวครับ
สนับสนุนโดย GSM Advance 5 ดาวสิ่งดีๆที่นำกลับบ้านได้ ยูเซนซี่มินิสแน็คคอฟโลสอดไส้ครีมและเฮเซลนัทปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อคนไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย AIS GSM ครับและจากที่หลายท่านก็ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้คุณตั๊กกำลังไม่สบายอยู่
ถ้าทราบก็คือไวรัสซีซึ่งตอนนี้เรากำลังฉีดยาอยู่
รักษานั่นเอง
กำลังรักษาอยู่แต่ที่ป่วยทุกวันนี้ไม่ใช่จากไวรัสแต่
ค่ะ
ครับ
จากยาตัวนี้ซึ่งมีผลข้างเคียงเยอะมากคือหนึ่งไม่ควรอยู่คนเดียวเขาจะซึมเศร้า
ค่ะ อืม
นะ
อืม
แล้วก็นอนไม่หลับ
ค่ะ
แล้วก็ผิวผมแห้งทุกอย่างแห้งหมดน้ำหนักลงทานอาหารไม่ค่อย
ค่ะ
คือยาตัวนี้เหรอครับ
ได้ ยาตัวนี้เพราะว่าจะต้องฉีดยาทั้งหมดเนี่ยเกือบปีหนึ่ง
ครับ
เพราะนั้นปีหนึ่งก็จะต้องมีความรู้สึกตรงนี้
เกือบปีหนึ่ง ถามนิดนึงได้ไหมคะนาตั๊กถ้านาตั๊กไม่ฉีดยาโรคนี้จะเป็นยังไง
ครับ
ก็มันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็ง
มันเกิดจากไวรัสซี
ไวรัสซีตัวนี้ซึ่งอาจจะไม่เป็นก็ได้
ที่คุณตั๊ก
ได้รับ
ขออนุญาตย้อนนิดหนึ่งคุณตั๊กติด เชื้อนี้มาได้ไง
ไวรัสมาจากไหนติดจากการให้เลือดตอนที่ผ่าตัด
ค่ะ ตอนอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ซึ่งไม่ทราบว่าขวดไหนตอนไหนสมัยนั้นก่อนปี33 ซึ่งพวกนี้จะมีผลที่จะเป็นไวรัสซีได้
อืม ครับ
แล้วถามนิดนึงได้ไหมคะตลอดระยะเวลาที่ได้รับ